วันนี้เตนิจะพาพ่อกับแม่ไปที่เซเว่นเต้นนะคะ
อือใช่หรอ
ตอนนั้นน่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เตนิจะพาพ่อกับแม่ไปกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โห แล้วใครจ่ายคะ
พ่อค่ะ พ่อค่ะ พ่อค่ะ
อืม อร่อยมาก เต็มคำมาก
หืม หืม
หืมอีกแล้ว
อะไร
ข้าวหน้าเนื้อเป็นยังไงบ้างคะ
เขาต้องสั่งทุกรอบอะ มันไม่ได้แบบนุ่มนะมันแบบว่า มันได้เคี้ยวอะแต่ว่ามันหอม เพราะว่าพิคันย่ามันจะมีแบบส่วนที่มันเป็นมันด้วย
อือฮึ
มันก็เลยจะหอมมันนิดนึง
อืม
อืมแล้วพอชุบกับไอ้ไข่
ก็บอกว่าเอาไว้
ดอง มันก็อร่อย
ข้างๆใช่ไหม
อืม
ข้าวหน้าเนื้อพีคันย่า หอมเนื้อ
น่ากินจังเลย ใครสั่งอะ
โอ้โห
นี่แซลมอนหรือผ้าห่ม
ของป่าโชยุ นุ่มๆฟินๆ
หวานมาก กุ้งหวานก็คือกลัวเขาไม่รู้ว่าหวาน สุดยอด
อร่อยไหมยูนี้
กินอะไรอ่ะ
ไอ้เกลือ ยังไม่ถึงเวลากินไข่ปลา
มันเวลาไหนวะ
เราก็คือทาโกะวาซาบินั่นเอง เมนูที่ยูนิชอบกินคืออะไรอะคะ
น้ำมาอีเกีย
พ่ ว่าอะไรอร่อยสุด
สำหรับวันนี้ให้เนื้อปีคันย่าง
เหรอ
ใช่
ทำไมอะ
มันมีความหอมเนื้อแล้วก็มัน แล้วก็กินกับไข่ดอง
อ๋อ
อร่อย
และส่วนตรงนี้กิน ไข่ปลา
ส่วนอยู่นี้กินไข่ปลาเรียกว่าอะไรนะ
อีเกลือ
อร่อยไหม
อร่อย
ไหนดูซิ คนกินไข่ปลามันหน้าตายังไง อุ้ยติดแว่นเลย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
ส่วนอยู่นี้กินอะไรนะ
ไข่ปลาเรียกว่าอูกุยะ
อะไรเนอะอูละ
อู คูละเปลี่ยนชื่อว่า อูคูลิ
อูคูยะ
อูคูละ
อี
อีคูละ
อูคูยะ